สวัสดีค่ะ พี่น้อง สุผู้ทุกคนจ้า มาเด้อจ้ะ มื้อนี้กุ้งสิพามากิน ซุปหมักหมี่จ้า พี่น้อง แซ่บ แล้วก็แกงไก่จ้ะพี่น้อง แกงไก่ยั่วๆเด้อจ้าเด้อ มาจ้ะ มากินนำกันเนาะจ้ะเนาะ อืม กล้องก็สิบ่อันนี้แน่นั่นค่ะพี่น้องเนาะ กับข้าวเหนียวห่อหนึ่งจ้า มาจ้ะ มันต้องเฮ็ดแบบโต๊ะสูงๆจ้ะพี่น้อง ไอ้โต๊ะบ่ค่อยนี่ปานใด แต่ก็อยากถ่ายพี่น้องเห็นก็กินได้คือกันเนาะจ้ะเนาะ ซุปหมักหมี่จ้ะพี่น้อง โอ้ยน้ำลาย อืม แซ่บจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำมะงาก็สิแซ่บกว่านี้อยู่ อืม คำใหญ่ๆจ้ะ อืม ผักบ่มี ซื้อเขาค่ะพี่น้อง ค่อยมีเวลาเฮ็ด อื้อหือ แซ่บอยู่จ้ะ อืม ต้มไก่จ้ะ ได้ครับมันน้ำมันร้อน อืม แซ่บ ต้มต้องต้มออกส้มๆแน่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อือหือ อืม อืม กินข้าวสองอย่างเลยพี่น้อง หิวจ้ะพี่น้อง อืม ใส่น้ำมันงาในงา คือบ้านเราเนาะ ว่าแล้วพี่น้องเขาเฮ็ดขาย ออกแซ่บจ้ะแซ่บอยู่ หากินยากเท่านี้ อื้อหือ อื้อหือ แซ่บจ้ะอันไก่มันก็สดเนาะหนำแห้งแห้งพี่น้อง อืม อืม อืมแซ่บ ต้องหาแนวไอ้ ตั้งโต๊ะแบบถ่ายกล้องให้มันดีๆคือเขาเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้ก็ อืม เอาซ้ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ เอาได้ก่อน ฝากให้กำลังใจไอ้โบกุ้งออนทัวร์เด้อจ้าพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ้าพี่น้อง ให้ได้ผ่านโปร ก็สิหาอีหยังแบบ เฮ็ดเขาเอิ้นอีหยังก่อน ปรับปรุงไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องเนาะ อยากถ่ายเฮ็ดอีหยังกินหยังก็อยากถ่ายพี่น้องเบิ่งคักพี่น้อง อย่าผึ่งเบื่อผึ่งรำคาญกันนะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่กดติดตามให้แหน่จ้ะใกล้สิได้เป้าแล้วพี่น้อง อยากให้พี่น้องอะไรอะ ให้เป็นแรงกำลังใจให้กุ้งแหน่หรือว่าอยากให้กุ้งถ่ายคลิปอิหยังก็ คอมเมนต์ได้เลยจ้ะคอมเมนต์ได้เลยแล้วกุ้งสิหาอิหยังมาถ่ายให้ แล้วก็ เดี๋ยวสิปรับปรุงไปเรื่อยๆจ้ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะพี่น้องเนาะจ้ะเนาะ